และทีนี้การที่เรามาเจริญกรรมฐานเนี่ยเราต้องทำยังไงมีสองอย่างคืออะไรหนึ่งต้องตัดสองต้องละ มีสองอย่างเนาะต้องตัดกับละหนึ่งต้องตัดสองต้อง สองต้องละตัดอะไรเอ่ยตัดปริโภทตัดอะไรเอ่ยตัดปริโภทในวิสุทธิมรรคท่านบอกว่าต้องตัดปริโภทก่อน ฉะนั้นเรามาทำความเข้าใจคำว่าปริโภทปริโภทเนี่ยศัพท์เดิมมาจากคำว่าปริโพธะปอปาลอลิงสระอิสระโอ พอพาน ทอทง ปริโพธะเป็นศัพท์ภาษาบาลีนะปริโพธะ แต่ว่าแปลเป็นภาษาไทยเราได้สองความหมาย แปลแบบไหนประการที่หนึ่งแปลแบบทับศัพท์ ภาษาไวยากรณ์เรียกว่าแปลทับศัพท์แปลทับศัพท์แปลเป็นยังไงคำว่าปริโพธะแปลว่าปริโภทตามในที่สองปริโพธะแปลว่า เครื่องกังวล แล้วเครื่องกังวล ทั้งหมดใหญ่ๆมีกี่อย่างแบ่งออกใหญ่ๆมีอยู่สองอย่างคือ เครื่องกังวลน้อยๆเรียกว่าขุททกะปริโภท เครื่องกังวลใหญ่ๆเรียกว่ามหาปริโภทเครื่องกังวลน้อยๆเรียกว่าขุททกะปริโภทนี่หมายถึงอะไรสมมติว่าพระเราก่อนที่จะ มาเข้ากรรมฐานผมยาวก็ต้องทำอะไร ปลงผมก่อนไม่ให้เป็นเครื่องกังวลไม่ให้ผมเรายาวเนี่ยเป็นนั่งกังวลอีกไม่ได้ปลงผมเล็บมือเล็บเท้ายาวต้องทำยังไง ตัดเล็บมือเล็บเท้าซะ แล้วก็หนวดเขายาวต้องทำยังไง ก็ต้องโกนหนวดโกนเขาซะผ้าจีวรสีมันซีดไปต้องทำยังไงสมัยก่อนต้องย้อมถ้ามีรูขาดเป็นรูเป็นช่องอะไรเงี้ยเราต้องทำยังไง ปะชุนซะบาดขึ้นสนิมต้องทำยังไง โลมบาดซะ ทีนี้คฤหัสถ์เราก็อย่างนี้เนี่ยแหละ ผมเรายาวเกินไปดูไม่งามต้องทำยังไง ต้องตัดผมซะเสื้อผ้าเราซักซะมีรอยที่ปะมีเป็นรูเป็นอะไรก็ปะชุนซะเล็บมือเล็บเท้ายาวก็ตัดเล็บซะอะไรต่ออะไรนี่เนาะ ปริโภทใหญ่ก็คืออะไรทั้งหมดมี10อย่างนะในวิสุทธิมรรคท่านบอกว่าอาวาโซจะกุลังลาโภคโนกัมมันจะปัญจมังว่า อัฏฐานังยาติอาพาโทคันโทอิทีติเตทสาว่า เครื่องกังวลใหญ่ๆมีอยู่10อย่างอาวาโซคือที่อยู่อาศัย แต่พระก็เป็นไงกุฏิวิหารวัดอย่างเงี้ยเนาะอารามต่างๆเนี่ยเป็นที่อยู่อาศัยฆราวาสเราก็เป็นอะไรบ้านของแม่ชีก็อาศัยวัดอยู่ถ้ามีสำนักแม่ชีก็สำนักแม่ชีนะมีกุฏิมีที่อยู่ที่อาศัยอย่างเงี้ย อันนี้เป็นเครื่องกังวล พระออกจากวัดมา เอาแม่กุญแจล็อกไว้เรามีพระเครื่องพระอะไรอยู่ข้างในนั่นมีของดีมีโต๊ะมุกมีอะไรก็แล้วแต่ ใครจะมางัดเราเปล่าน้อย <laughs> มันกังวลเนาะปลวกมันจะขึ้นไหมเนาะอะไรมันจะเป็นไหมเนาะเนี่ยเครื่องกังวลไปเนี่ยเราต้องตัดนะหลังคามันรั่วไหมเราจะทำหลังคาเกี่ยวกับการสอบเกี่ยวกับกุฏิที่อยู่อาศัยอย่างเนี้ยบางคนติดที่อยู่นะไม่ยอมไปไหนไปก็อะไรถึงที่ตัวเองอยู่ไม่ยอมจากไปไหน อันนี้ความห่วงเนี่ยกังวลที่บ้านเกี่ยวเรื่องการงานเกี่ยวเรื่องอะไรก็แล้วแต่สารพัดกังวลเนี่ยหันหลังแล้วอย่าไปเอี้ยวคอเหลียวกลับนะเอ๊บ้านมันเป็นยังไงเนี่ยพ่อแม่เป็นยังไงลูกเป็นยังไงหลานเป็นยังไงไม่ต้องไปคิดถึงนะตัดทิ้งเลย เพราะเรามาไม่ใช่ว่ามาฝังตัวนี่เป็นปีเป็นเดือนไม่ใช่นะ เรามาไม่กี่วันได้กลับบ้านแน่ พอจบวันแล้วเขาก็ไม่ให้อยู่แล้วเนาะอันนี้เราไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้กลับบ้านนะเรามาแค่ไม่กี่วันหันหลังให้แล้วต้องตัดจริงๆนะ ถ้าไม่ตัดกังวลเป็นไงมันนั่งอยู่ที่นี่ใจแวบแวบแวบไปที่ทำงานบางที่บ้านบางที่วัดบางเนี่ยมันจะได้สมาธิอะไรไหม ไม่ได้ทางโน้นก็เสียทางนี้เป็นไง ก็เสียเสียทั้งขึ้นทั้งล่องเลยเสียทั้งสองอย่างเลยอันนั้นเราก็ต้องตัดทิ้งนะช่วงที่มาประพฤติปฏิบัติอะไรก็แล้วแต่วางไว้เลยพ่อจะเป็นยังไงแม่จะเป็นยังไงลูกจะเป็นยังไงการงานจะเป็นยังไงบ้านช่องจะเป็นยังไงไม่ต้องอ่ะทิ้งทิ้งทิ้งเลย นะออกไปแล้วค่อยว่าความกันใหม่เอาอย่างนี้เนาะ อันนี้พอเข้าใจนะนี่เราต้องตัดสองต้องอะไรสองต้องละละอะไรเอ่ยละมานะทีนี้มานะในทางโลกทางธรรมไม่เหมือนกันนะมานะทางโลกได้แก่อะไร ความขยันหมั่นเพียรเนาะจงมีมานะบากบั่นต้องมีความพยายามอุตสาหะมานะทางธรรมอะไรคือความเย่อหยิ่งถือตัว ยกตัวเองไปเทียบกับคนอื่นเขาอย่างเงี้ย เราดีกว่าเขาเราเสมอเขาเราต่ำกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะมานะพวกเนี้ยต้องละเพราะอะไรถ้าไม่ละแล้วมันมาขวางการปฏิบัติถึงแม้จะมีอุปนิสัยเป็นพระอรหันต์นะแต่ถ้ามีมานะขวางแล้วไปไม่รอดเลย นะที่อาจารย์เคยยกตัวอย่างเหมือนอะไร พราหมณ์500 คนเนี่ยมานะเพราะเหตุแห่งการศึกษานะเพราะมานะที่เกิดได้ในเหตุการณ์ศึกษาก็มีเหตุแห่งชาติตระกูลก็มีมาถึงแม่นี่เขาตระกูลต่ำเราตระกูลสูงไม่ได้เนาะไม่ให้ไปยุ่งเลยเรามียศถาบรรดาศักดิ์พวกนี้ไม่มียศอะไรเลยเราก็จบปริญญาตรีโทพวกที่มาสอนเราในแค่ปริญญาแค่ป.4 อะไรอย่างเงี้ยนะไม่ให้มีมานะเหล่านี้เก็บไว้ที่บ้านนะทิ้งไว้ก่อนมีอะไรมีอะไรทิ้งไว้ก่อนมาที่นี่ต้องว่าความกันใหม่มาเพียวๆแบบไม่ให้มีอะไรเนาะถ้าไม่งั้นมานะเนี่ยมันจะขวางใจของผู้ปฏิบัติธรรมนะแม้แต่การประพฤติปฏิบัติธรรมอย่าไปหมิ่นว่าแม้ธรรมะนี่เป็นของง่าย เราปฏิบัติไม่เท่าไหร่ก็สำเร็จได้อันนี้ก็ไม่ได้นะ ดูแต่พระมหาเถระองค์หนึ่งชื่อว่ามหาศิวะเนี่ยสอนพระสอนพระไตรปิฎกนะพระที่ท่านสอนเนี่ยสอนแล้วไปปฏิบัติธรรมได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เนี่ย 60,000 รูปแต่ว่าที่สอนปริยัติอยู่ที่ในวัดเนี่ยนะยังไม่จบกันเนี่ยนับไม่ได้ฉะนั้นท่านนึกในใจว่าไงคนเช่นเรา ธรรมะของพระพุทธเจ้าที่เป็นปริยัติเนี่ยแม้แต่ปมนิดหนึ่งก็ไม่มีในตัวเราเลย เราสามารถรู้ได้หมดเลยแตกละเอียดหมดไม่มีอันไหนที่เราจะไม่เข้าใจนะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมพระพุทธเจ้าสำหรับเราเนี่ยมันง่าย ถ้าบอกว่าง่ายสำหรับท่านละของเราเพียงแค่3 วันแค่เนี้ย สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วไม่ต้องอะไรมากเลย เนี่ยมีมานะนะเห็นมินในธรรมพระพุทธเจ้าว่าไงเป็นของง่ายรู้ได้ง่าย ไม่ยากอะไรเลยสำหรับเรานี่มานะมันขวางอยู่เนี่ยแต่ขวางไม่ใช่ขวางวันสองวันนะขวางกี่ปีพระเถระนะมีบุญบารมีตั้งขนาดไหนนะขู่ขวางทีเดียว30 ปีเลยของเรา15 วันนี่ อย่าให้อะไรขวางนะแต่ขวางแล้วเสร็จเลยไม่พอเลยนะเวลาไม่พอเลยฉะนั้นต้องยกเลิกมานะของตัวเองนะมียังไงมาทิ้งไว้ก่อนอย่าไปเอาอะไรมาจะตระกูลสูงตระกูลต่ำมีการศึกษาดีการศึกษาต่ำสูงอะไรก็ว่าไม่ต้องเอามายศถาบรรดาศักดิ์สูงต่ำมีเงินทองมากเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกับคนจนวณิพกอะไรเนี่ยไม่ต้องเอามาเทียบกันเนาะทิ้งก่อนเอามาเพียวๆอย่างเงี้ยแบบไม่มีอะไรสบายๆอย่างเงี้ยเนาะ เราจะได้ดูตัวเราให้เต็มที่ไม่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามองคนนั้นคนนี้คนนั้นเป็นยังไงคนนี้เป็นยังไงเราไม่ต้องไปสนใจแล้ว ไม่ต้องยกตัวเองไปเทียบกับคนรอบข้างแล้วคนที่มาร่วมปฏิบัติกันเนี่ยไม่ต้องนะ ไม่ต้องเลยเนี่ยเราจะได้มุ่งไปเต็มที่อันนี้เราต้องขจัดมานะของเราเนาะอย่าเอามานะตามมานะอย่าเอามานะตามมามีอะไรก็ทิ้งไว้ในบ้านก่อน กลับไปแล้วค่อยว่าความกันทีหลังอันนี้เข้าใจเนาะ